ายนะของรัฐบาลนี้เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นที่ตัวคุณทักษิณหรือเปล่าที่ไปพูดเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านั้น10 กว่าปีเนี่ยคุณทักษิณไม่เคยมาเหยียบในเมืองไทยเนี่ยไม่เคยมีใครพูดเรื่องเกาะกูดนะครับ เรากับเขมรเนี่ยมันก็อยู่กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีอะไรนะครับไอ้สมรังสีมันก็ปั่นของมันไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรแต่พอคุณทักษิณกลับมาตอนนั้นนี่ผมที่พูดเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าคุณทักษิณเป็นตัวปัญหานะหรือเป็นคนจุดชนวนนะฮะ แต่ผมกำลังบอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณไปพูดในรายการ For Vision Thailand วันนั้น ไปพูดกันวันนั้นวันเดียวที่บอกว่าทรัพยากรเกาะกูดเนี่ยต้องแบ่งกันคนละ50-50เอามันขึ้นมาใช้ก่อนที่มันจะใช้งานไม่ได้ มันอยู่ตรงใกล้มันอยู่ใต้เกาะกูดมาเป็นร้อยปีพันปีแล้วครับมันก็ยังไม่เน่าไม่เสียถ้ามันจะอยู่ต่อไปอีกสักร้อยปีพันปีเป็นไงครับ ก็ช่างมัน วันนี้ประเทศไทยมันมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องแก้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรใต้เกาะกูดที่มีข่าวว่าได้แจกสัมปทานกันไปแล้วใครไปได้ตังค์ตรงสัมปทานตรงนั้นเดี๋ยวไปเดี๋ยวเนี่ยวันนี้ไอ้คนที่ไปรับเงินค่าสัมปทานนะครับตรงเกาะกูดเนี่ยที่ไปคุยกับฮุนเซนเอาไว้นั่นเดี๋ยวจะถูกเปิดโปงขึ้นมาอีก นะครับแล้วมันจะทำให้กระทบกระเทือนถึงสหรัฐอเมริกาเรื่องบริษัทเชฟรอนเขาบอกว่าเชฟรอนเนี่ยไปคว้าชิ้นปลามันแล้วไปจ่ายตังค์กันหมดแล้ว เพียงแต่รอสั่งขุดอย่างเดียวแต่เผอิญตอนนี้มันขุดไม่ได้หรือว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่ ทักษิณเนี่ยจะมาพูดเรื่อง 50-50 มันไม่มีการคิดกันมาก่อนหน้านั้นแล้วเหมือนกับ MOU 43 ที่มีการปูทางมาตั้งแต่สมัยคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศมีการปูทางไว้ตั้งแต่ตรงนั้นจนกระทั่งเดินมาถึง MOU 43 นะครับไอ้ตรงเนี้ยคือปัญหา และพอวันหนึ่งลูกสาวตัวเองขึ้นมาเป็นนายก แล้วตัวมันคนเขาก็เข้าใจว่าคุณทักษิณไปอยู่เบื้องหลังตรงนั้น นะครับอันนี้ผมไม่ได้มาซ้ำเติมหรืออะไรนะฮะแต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้ามันเป็นจริงอย่างที่คนเกือบทั้งประเทศเนี่ย เขามองว่าคุณทักษิณเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยจนนำไปสู่หายนะของลูกสาวตัวเองเนี่ย นะครับคุณต้องรับผิดชอบด้วยนะฮะ คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดไปบนเวที นะครับคุณต้องรับผิดชอบในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเพราะมันน้ำเกิดจากน้ำมือคุณเนี่ย นะครับคุณจะหนีความรับผิดชอบไม่พ้นเลยคุณทักษิณ วันนี้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าคุณได้ฆ่าลูกสาวคุณทิ้งเรียบร้อยแล้ว คุณได้ทำการล้างตระกูลคุณเรียบร้อยแล้ววันนี้คนไทยเกือบทั้งประเทศ เขาโทษคุณ เขาเห็นสิ่งที่คุณทำและเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนทำถ้าคุณกลับมาอยู่เมืองไทยและไปเลี้ยงหลานอย่างที่คุณพูดไว้นะ อุ๊งอิ๊งผมเชื่อว่าจะไม่เป็นอย่างนี้ นะครับอย่างเก่งก็โดนสังคมตำหนิอย่างเก่งก็โดนสังคม ด่านะครับว่าเด็กอ่อนหัดเด็กน้อย นะครับแล้วอยากจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เขาอย่างน้อยเขาก็ยังไม่เกิดปรากฏการณ์ที่ไปบอกว่า แม่ทัพภาคที่2เป็นคนละพวกกับเราแสดงว่าคุณอิงเนี่ยเป็นพวกของอะไรฮะฮุนเซนใช่หรือไม่ แล้วคุณอิงก็มาบอกว่ามันคือเทคนิคการพูดคุยเอาละ นะครับผมก็เชื่อครึ่งหนึ่งก็แล้วกันในฐานะที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็เชื่อคุณก็ครึ่งนึงก็คืออาจจะเป็นเทคนิคในการพูดคุยแต่คุณอุ๊งอิ๊งอย่าลืมนะครับว่าเทคนิคในการพูดคุยของคุณเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่คุณบอกเป็นเทคนิคหลังบ้านเนี่ย แต่ว่าเทคนิคหน้าบ้านที่ผ่านมาเนี่ย มันชี้ให้เห็นว่าคุณไปทางนู้น มันไม่ได้ชี้ให้เห็นว่าเป็นเทคนิค นั้นคุณอุ๊งอิ๊งยิ่งพูดยิ่งแก้ตัวมันก็เหมือนกับลิงอะไรเขาเรียกวัวพันหลักอะเอาเป็นลิงกับลิงพันเอาแหมาพันตัวเอง เพราะสิ่งที่ผ่านมาคุณอุ๊งอิ๊งไม่เคยมีนโยบายตอบโต้นะครับในระดับต่างๆกับฮุนเซนหรือกับทางการเขมรหรือแม้กระทั่งนายฮุนมันเนี่ยแต่ในทางกลับกันนายฮุนมันเนี่ยกระทืบคุณอุ๊งอิ๊งจับคุณอุ๊งอิ๊งมาแก้ผ้ากลางสี่แยกแล้วกดไฟเขียวทุกแยกเลยเนี่ยรถพุ่งเข้ามาที่คุณอุ๊งอิ๊งหมดเนี่ย เมื่อคืนนี้นายฮุนมันเนี่ยที่คุณเอาตังไปเขาทำสะพานน่ะเขาก็ออกมาโจมตีคุณน่ะ ก่อนที่คุณจะทำอะไรคนไทยเกือบทั้งประเทศเนี่ย เขาเตือนคุณแล้วเขาบอกว่าคุณอย่าไปเข้าข้างเขมร ถึงแม้ว่าตระกูลชินวัตรเนี่ยจะมีความเกี่ยวพันความสัมพันธ์ไปร้องเพลงวันเกิดเตโชฮุนเซนเตโชฮุนเซนวันนี้ฮุนเซนเขาเป็นไงครับเขาไม่ได้เอามีดมาไล่ฟันตระกูลชินแต่เขาเอาอาวุธปืนสงครามมากราดยิงตระกูลชินตายทุกตัว เขายิงทิ้งหมด สิ่งที่ฮุนเซนทำกับอุ๊งอิ๊งวันนี้ เขายิงทิ้งตระกูลชินวัตรเกลี้ยง ตายทางการเมือง และพรรคเพื่อไทยก็จะล่มสลาย รอบตั้งเลือกหน้านี้นะผมบอกให้เลย ได้ไม่เกิน20เสร็จหมดนะผมบอกให้นะครับได้ไม่เกิน20และเท่าที่ผมทราบมาวันนี้สมาชิกพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่เตรียมยื่นใบลาออกกันหมดแล้วแต่เขายังจะไม่ยื่นจนกว่าเลยครับจนกว่า นายกจะชิงยุบสภาหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปยื่นกัน หรือไม่งั้นก็ยุบสภาหรือลาออกก็ลาออกตามเลยทีนี้ และพรรคที่เขาจะเข้าไปผมบอกให้เลยเป็นพรรคภูมิใจไทยเขาอ้าแขนรับหมด แล้วการต่อสู้ครั้งหน้า ก็จะเกิดขึ้นระหว่างพรรคสีน้ำเงินกับพรรคสีส้ม แน่นอนครับตอนนี้ใครจะเข้าพรรคสีส้มตอนนี้ก็จะยากขึ้นแล้วเพราะพรรคสีส้มเนี่ยเขาก็บอกเขาก็สู้เขามาอย่างเงี้ย เขาจะต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับเขาต้องทำของเขาให้ได้ และคุณสังเกตพรรคระยะหลังพรรคส้มตอนนี้นโยบายหลักๆเขาก็เปลี่ยนไปเขาจะไม่ได้ยุ่งอยู่สองอย่างคือไม่เข้าไปแตะอยู่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเขาพยายามที่จะไม่เข้าไปยุ่ง เขาจะต้องเข้ามาเป็นผู้บริหารประเทศแล้วเราก็จะได้เห็นฝีมือพรรคส้มเนี่ย หรือพรรคส้มอาจจะจับมือกับพรรคน้ำเงิน แล้วตั้งรัฐบาลขึ้นมานะครับแต่พรรคน้ำเงินก็จะลำบากหน่อยนึงนะเพราะว่าภาพลักษณ์ของส้มเนี่ยคือเขาไม่เอาตังค์ <laughs> มันก็จะลำบากนิดนึงการต่อรองอะไรกับส้มมันก็จะเข้มข้นมากกว่าต่อรองกับแดงนะอย่าเห็นเด็กแล้วคิดว่าง่ายนะครับ ลองทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินมันจะดูง่ายแต่ถ้าเกิดว่าทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวมันก็จะดูยากในการคุยกับส้ม เขาเดินมาถึงจุดนี้เขาเสียอะไรไปเยอะอันนี้ก็ฝากน้ำเงินคิดไว้ด้วยแต่เราจะย้อนกลับมาถึงเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊ง ในขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งทำให้ชาติบ้านเมืองเสียหายเนี่ยทำให้ชาติบ้านเมืองเสียศักดิ์ศรีเนี่ยมันมีดีอยู่เรื่องเดียว เรื่องที่ทำให้เรารู้ว่าวันนี้กองทัพบกมาถูกทางแล้ว วันนี้เราได้รู้แล้วจากการสนทนาทางโทรศัพท์ของอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนทำให้รู้ว่าจุดอ่อนเขมรคือการปิดด่าน แน่นอนครับการปิดด่านเป็นเรื่องสำคัญนะมันไปทำลายระบบเศรษฐกิจของเขมรเกลี้ยงเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินที่ต้องเอามาเลี้ยงนะครับกองกำลังบาร์บีคิวเงินที่ต้องเอามาเลี้ยงครอบครัวเอามาลงทุนทำธุรกิจอื่นๆของคนตระกูลฮุนวันนี้ช็อตหมดเลย แล้วที่ช็อต feel มากขึ้นนะครับคืออเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ประกาศไม่ยุติการตรวจสอบเขมรพร้อมเดินหน้าเหยียบให้สิ้นซาก คือต้องรู้ว่าทรัมป์ก็เป็นคนบ้านะ ก็เป็นคนเอาจริง แล้ววันนี้ทรัมป์ประกาศอย่างนี้ประกอบกับเราแม่งปิดด่านฮุนเซนไม่มีตังค์ครับ ฮุนเซนต้องเร่งเปิดด่านวันนี้ฮุนเซนกันโชค ตระกูลชิน สองพ่อลูก ออกมาเผยตัวเป็นโจร ตบเขาเรียกว่าชาวบ้านเราเขาเรียกว่าตบทรัพย์ขู่กรรโชกเปิดคลิปลับ วันนี้ตระกูลชินวัตรไม่เหลืออะไรแล้วฮะ เครดิตทางการเมืองหมดเรียบร้อยครับพรรคเพื่อไทยเตรียมล่มสลายฮะ เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อพรรคซะด้วยซ้ำแต่วันนี้สิ่งที่ฮุนเซนทำ ฮุนมาเน็ตทำแล้วถ้าผมเป็นชินวัตรผมเป็นทักษิณ ผมหาทางหนีครับ ผมจะหาทางหนี ไปตั้งหลักพาครอบครัวไปตั้งหลักนะครับและหลังจากนั้นก็เป็นไงครับออกมาทำลายฮุนเซนเพราะผมเชื่อว่าทักษิณก็มีไม้เด็ดเหมือนกัน แต่วันนี้ทักษิณกำไม้เด็ดนี้เอาไว้ยังไม่พูดยังไม่แสดงตัวออกมาผมว่าเขาจะหนีในความคิดส่วนตัวนะฮะผมว่าเขาต้องหนีไปตั้งหลักถ้าเขาอยู่เมืองไทยก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเขาหนีไปตั้งหลักในบางประเทศที่เขามีสัญชาติอยู่ ฮุนเซนเจ๊งนะครับเพราะงานนี้ทักษิณเขาบอกเขาหมดตัวแล้วเครดิตทางการเมืองไม่เหลืออะไรแล้ว นะครับเขาเหลืออย่างเดียวคือผู้ถือหุ้นส่วนความลับของนายฮุนเซน และตระกูลฮุนเซนก็จะไม่รอดพ้นวิบากกรรมแบบเดียวตระกูลชินวัตรที่เจอกันทุกวันนี้